สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับผมอยู่กับคุณแม่ตูตะนะครับเนาะคุณแม่คือคุณแม่ตูตะ
จ้า
ความรู้สึกเป็นจังไดนะครับผมรับรถใหม่มื้อนี้เว้าให้ฟังแหน่
จ้า ก็ดีใจจ้ะได้รับรถใหม่มื้อนี้จ้ะ
ผม
จ้ะ
ผู้ใดเป็นคนใช้คันนี้
ก็แม่เองนี่ล่ะจะใช้จ้า
แม่ใช้คันนี้เองเนาะ
จ้ะ
ครับผม อยู่อำเภอใดจังหวัดใดก่อนครับแม่
ก็อยู่อำเภอน้ำยืนจ้ะก็จังหวัดอุบลเรานี่ล่ะ
จ้ะ จังหวัดอุบลเราเนาะเป็นหยังคือได้มาซื้อรถอยู่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ
จ้ะ ก็มีอันได้ยินข่าวว่าได้ดังในเมืองอันอุบลนะจ้ะก็เลยลองเข้ามาเบิ่ง
ครับผมเป็นจั่งใดครับผมมาซื้อมาเบิ่งแล้ว
จ้ะ มาเบิ่งแล้วก็มักอีหลี
เออ
ก็งามของเพิ่นค่ะรถใหม่งาม
ครับผมตัวนี้เราซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับ
จ้ะเงินผ่อนจ้ะ
จ้ะ
จ้ะ
จัดธนาคารยากบ่
บ่จ้ะง่ายง่ายแรงอนุมัติไวคัก จ้ะ
อืมครับผมจักมื้อครับได้รับรถนี่
มาเบิ่งมื้อวานมื้อนี้มารับรถเลยจ้ะ
อ๋อ อ้าวบ่ <laughs> เร็วแรงเนาะ
จ้ะ แบบไว
เออ
จ้ะ
คันมีคนอยากได้รถคือเราจั่งซี้นะครับผมแนะนำคนที่เบิ่งแหน่ครับว่า มีมาเลือกเบิ่งจั่งใดแหน่จั่งซี้นะครับ
ก็คันมีผู้อยากได้เดี๋ยวก็สิแนะนำมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะจ้ะอั่นรถเพิ่นงามหลายเนาะมีแต่คันใหม่ๆ
ครับผม
จ้ะ
ได้ครับผมสำหรับมื้อนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ตุตะเนาะครับเนาะ
จ้า
ที่มาใช้บริการมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขับรถคันใหม่ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อ
จ้าจ้ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
จ้ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อบุญเลี้ยงนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ บุญเรียง
แล้วก็คุณแม่แดงนะครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่จะส่งมอบรถนะครับโตโยต้ายาริสนะครับคันนี้
ครับ นะครับ
1.2 สปอร์ตนะครับ ปี 2021 ไม่จักโลก็พอ
8,000 โล
<laughs> ไม่ 8,000 โลแต่เอาขออนุญาตนะ วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าคนพิเศษอีกหนึ่งท่านนะครับผมบอกว่าออกจากรถจะขั้นแล้วครับทีนี้พ่อ
มาออกอยู่สถานที่ตรงนี้คันแรก4 ประตูคันที่สองคือรถเก๋งเป็นสองคัน
นะครับ 2 คันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคันที่3 เร่งรีเจนเดอร์ไว้อยู่
<laughs> สอง
<laughs> นะครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับพ่อนิดนึงว่าเป็นยังคือเดี๋ยวมาออกรถอยู่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เนาะ
วาสนามี มงคลคาร์เซ็นเตอร์เพิ่นพูดจารอเพิ่นแนะนำดีแล้วก็รถเพิ่นเยี่ยม
ครับ
บ่มีตุกติก
นะครับ นะ
จากใจจริง
ครับผมอันนี้ได้ยินว่าซื้อรถให้ลูกสาว
ลูกสาวใส่
ลูกสาวเสียไปใส่อยู่กรุงเทพ
พอไปใส่แล้วครับมันบ่มีตุกติกกันเลย
อ๋อครับผม
ลูกสาว
เป็นไปได้งานอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เบิ้งหมองไหนกับบ่มักแม่เลยบอกไป
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะลูกสาว
กดเบิ้งใน
โอ้
มงคลเด้อก็เลยกดปั๊บไอ้หูเอามาเลยย่ำเศร้ามาเลย
ครับผมโอ้ถือว่าขอบคุณหลายๆครับผมถือว่าเป็น แฟนคลับแฟนพันธุ์แท้ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนาะ
ครับผม
คันเก่ายังใส่อยู่ป่ะพ่อ
คันเก่ามาหันกลับขึ้นแล้วลูกคือให้เอากลับ้ไปลงพักมาหัน
โอ แต่ยังใส่ดีอยู่
ยังใส่บ่ตุกติกเยี่ยม
บอสอม
เยี่ยม
<laughs> นะครับก็ออกรถอยู่มงคลเนาะพ่อเนาะก็อยากให้เป็นมงคลทุกวันในการเดินทางเด้อพ่อเด้อ
ขอบคุณมาก
มีหยังกะโทรหากันนะครับผม
ครับ
อยากได้รถพี่น้องเขาอยากได้รถกับทักหาเนี่ยทักหาน้องโบก็ได้นะครับหรือทักหาผมก็ได้เด้อครับมีหยังกับฝาก
ครับ น้องบัวเพิ่นสัมพันธ์ไมตรีเยี่ยม
โอ้เยี่ยมเลยนะครับ
เยี่ยม ร้อยเต็มร้อย
สุดท้ายอยากให้พ่อฝากเนี่ยให้พี่น้องเข้าทั้งบ้านผู้ที่อยากได้รถให้มาซื้ออยู่มงคลเนี่ยแนะนำเพิ่นได้ครับผม
พี่น้องอยากผู้ใดจะได้ซื้อให้ลูกให้ลูกให้ไผก็แล้วแต่ให้พ่อแม่ก็แล้วแต่ผู้เกษียณอายุยังลูกเต้าอยากซื้อให้พ่อแม่ ให้มาอันดับแรกให้ดึงออกมามงคลคาร์เซ็นเตอร์ รถป้ายมือสองนะครับมึง สองแต่ซื้อแต่ว่าเยี่ยมในการ ใส่ เข้าไปบริการ ในหนางานเยี่ยมครับว่ามีการตุกติก
ครับผมนะคุณพ่อก็ต้องบอกว่าโอ้ยเพิ่นขนาดเพิ่นว่าบ่เก่งปานใดนะนี่ <laughs> ขนาดว่าบ่เก่งนะนี่นะครับ
บอกจากใจจริง
นะจากใจจริงจากใจจริงนะครับจากลูกค้า
จากที่ประสบการณ์ที่เคยใส่บริการของคนมา
นะ ครับผมครับนะขอบคุณคุณพ่อบุญเลียงอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบ
ครับครับผมโชคดีครับ
คุณแม่แดงนะครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคเนาะวันนี้ก็ส่งมอบรถกันเดี๋ยวไปทำการส่งมอบรถกับคุณพ่ออีกทีวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับโชคดีนะครับ